สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์วันนี้เราอยู่กับรายการ FAST SALE นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับตัว Mitsubishi Triton นะครับปี 2019 เลยเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับรายละเอียดเจ้า Mitsubishi คันนี้นะครับ Mitsubishi คันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง 2004 GLX นะครับตัวสูง ตัวรถเนี่ยยังติดป้ายแดงอยู่เลยนะครับ รถเนี่ยเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับที่มีการปรับโฉมเข้ามาแล้ว ไฟหน้านะครับ รวมถึงตัวไฟสปอตไลท์เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่มีตัวไฟของ Daytime Running Light นะครับ รถคันนี้นะครับสนนราคาเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตเนี่ยเราจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.97% เท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนด้านท้ายรถกันต่อนะครับ ในส่วนด้านข้างรถคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะครับ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ พร้อมยางปีใหม่ปี 2019 เลยนะครับ ด้านข้างรถนะครับ ตกแต่งมาด้วยบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนด้านในรถกันต่อนะครับ สำหรับ ในเจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ กระจกเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ กระจกระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนคอนโซลกันต่อนะครับ รถคันนี้เนี่ยเทปวิทยุ รวมถึงแผงแอร์เดิมต่างๆ เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมทั้งหมดเลย ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ สวยงามสภาพเดิมเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ประกันศูนย์ยังคงเหลือทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของซอกในแผงประตูต่างๆนะครับเม็ดอาร์ครอยน็อตต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลย รถคันนี้นะครับไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆมาเลยนะครับ สภาพเดิมแท้จากโรงงานเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายรถกันต่อนะครับสำหรับรายละเอียดด้านท้ายเจ้ารถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟรูปโฉมใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ ฝาท้ายคันนี้เนี่ยเป็นรูปโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ สติกเกอร์ Mitsubishi Triton ต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ โครเมียมเนี่ยเป็นโครเมียมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆมาเลยนะครับ เราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันอีกเล็กน้อยนะครับ ในส่วนห้องเครื่องยนต์เจ้ารถคันนี้นะครับรถเนี่ยเป็นอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เคยมีการเบิกใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ รอยขันน็อตต่างๆ ไม่เคยมีการขันใดๆเลยนะครับ เจ้ารถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบรก ABS นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2004 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราย้ำมันอีกทีแล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับสนนราคาอยู่เพียงแค่ 479,000 บาทนะครับจากราคาเก่าเนี่ย 499,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับเรามีบริการเซ็นให้ทั่วประเทศลูกค้าอนุมัตินะครับส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้ผมรบกวนลูกค้าเนี่ยกดไลค์ Subscribe แชร์ผมหน่อยละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ